งานนี้จาพนมออกมาเผยสาเหตุไม่พาภรรยาออกสื่อค่ะ ก่อนจะขึ้นแท่นเป็นดารานักบู๊เบอร์หนึ่งของไทยนั้นบอกเลยนะคะว่าไม่ง่ายเลยละค่ะสำหรับหนุ่มจาพนม แต่เป้าหมายกลับเกินฝันเมื่อไปเป็นถึงนักแสดงนำในระดับฮอลลีวูดเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวได้มาเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้น ตั้งแต่เป็นสตันท์แมนอยู่เบื้องหลัง จนก้าวมาเป็นเบื้องหน้าและมีชื่อเสียงมากๆสมัยที่เป็นนักแสดงหนังบู๊เนี่ยเป็นยังไง จาพนมก็บอกว่า สิบแปด ปีแล้วเรื่ององค์บาก คือก่อนหน้านั้นเนี่ยทำมาหลายอย่างครับ ทำงานในกองถ่าย ความฝันอยากเป็นนักแสดงแอคชั่น ก็ทำตามความฝัน ครั้งแรกเนี่ยสมัครเป็นสตันท์แมนมาก่อนครับ เริ่มต้นตอนอายุประมาณ สิบสี่ ปี แต่พอ สิบแปดถึงสิบเก้า คือเราเริ่มเห็นทางของตัวเอง ไป cast ภาพยนตร์ต่างชาติที่มาถ่ายเมืองไทย แล้วก็มีโอกาสได้ไปเป็นสตันท์ของพระเอกผู้กำกับได้เตะสูง เราเป็นนักตะกร้อมาก่อนครับ ก็ทำได้ จากนั้นอีก สองถึงสาม ปี เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันก็เป็นแค่เงา เพราะว่าอยู่แต่เบื้องหลัง เลยคิดว่าอยากเอาความสามารถของเราไปอยู่เบื้องหน้า ก็เลยทำ demo ขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดความสามารถของเราให้นักลงทุนเห็นครับ เราก็มาฝึกฝนด้วยตัวเอง บวกกับศิลปะการต่อสู้ของแบบไทยมวยไทยด้วย มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆเลยครับ จนได้มาเล่นองค์บาก คือจุดเปลี่ยนของชีวิตเลย จากสตันท์เนี่ยกลายมาเป็นนักแสดงนำเลยครับ ชีวิตเปลี่ยนขนาดไหน ทางด้านจาพนมก็บอกว่าก็มีคนรู้จักมากขึ้นครับ เราก็ต้องเข้าสังคม ออกงานแล้วก็มีงานเข้ามาปรับตัวตามสภาวะ กว่าจะมาถึงจุดเปลี่ยนก็มีเรื่องท้อมาเยอะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยไม่ได้ perfect เรามีสมาธิในเป้าหมายของเราก็คือการเดินไปข้างหน้า ช่วงที่โด่งดังมากๆเนี่ยหายหน้าไปพักนึงเลยใช่ไหม คือก็เป็นช่วงที่วิบาก คือเราเก็บเกี่ยวพลังสมาธิที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้า หลังจากจบต้มยำกุ้งมันก็เป็นการเตรียมตัวจะไปฮอลลีวูดเลยครับ สิ่งที่เราตัดสินใจไปหาแบบประสบการณ์ ครอบครัวเราเองก็ support ตอนนั้นคือเราพยายามคิดบวกรู้จักเรื่องสมาธิ ความต้องการและเป้าหมายของเราจริงๆคืออะไร ไปที่นู่นก็โชว์เตะต่อยค่ายหนังเยอะมากไหมล่ะ ทางด้านจาพนมก็บอกว่าใช่ครับคือมันไม่ได้ง่ายเลยต้องไปทำ agent ทุกค่ายเลยครับ ผมนั้นไปโชว์ความเป็นไทย ศิลปะมวยไทย ความแอคชั่นแบบว่าไม่ใช้เทคนิคของเรา มันได้ใจเขาคือเขาชอบความกล้ากับความกลัวคือมันเป็นของคู่กันนั่นแหละครับตัดความกลัวออกที่จะไปตอนที่พุ่งไปหาเป้าหมายเนี่ยต้องทิ้งอะไรไหมไม่ต้องตัดอะไรเลยครับ เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็คนรอบข้างเข้าใจเรา ภาษาไปตอนแรกๆเนี่ยก็งูงูปลาปลาเอาครับ ไปเรียนภาษา พอได้มาเล่นฮอลลีวูดเป็นนักแสดงนำก็คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตที่ผมอยากทำ ทำไมไม่เคยเปิดตัวภรรยาอย่างบุ้งกีในสื่อเลย เจ้าพนมบอกว่าในโซเชียลเนี่ยคนก็จะรู้ภรรยาคือไม่อยากออกสื่อครับ เขาบอกอยู่แบบเนี้ยสบายมากกว่า มีลูกสาวสองคนแล้วก็คือเรือนแก้วกับจอมขวัญเหมือนเราทั้งสองคนเนี่ยเขาก็มีแววนะ เคยเอาไปดูที่ญี่ปุ่นจีน แต่ที่ฮอลลีวูดเนี่ยไม่เคย ถ้าหากว่าเขาอยากทำตรงนี้เนี่ยเราก็พร้อมสนับสนุนครับ ดูที่ว่าเขาชอบหรือไม่ เราก็ไม่ได้บังคับอะไร เวลาไปถ่ายงานต่างประเทศเราก็มีโซเชียลคิดถึงมากๆเลยครับ ไม่เรียกได้ว่านี่ก็เป็นสาเหตุละค่ะที่ทำไมจาพนมถึงไม่เคยพาภรรยามาออกสื่อค่ะ ก็เพราะว่าตัวภรรยาของเขาไม่ค่อยชอบออกสื่อนั่นเองค่ะ